สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านวันนี้พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ พว 21001 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นด้วย นางสาว Sataporn Wongsuriya เป็นครูผู้สอนค่ะ วันนี้จะเรียนกันในหัวข้อเรื่องเซลล์ค่ะ เซลล์หมายถึงหน่วยพื้นฐานและเล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ซึ่งทำหน้าที่สำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เซลล์มีอยู่ 2 ประเภทหลักคือเซลล์โปรคาริโอตไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส และเซลล์ยูคาริโอตมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ ชนิดของเซลล์นะคะ เซลล์โปรคาริโอต เซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสและไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม พบในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่น แบคทีเรีย และสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินค่ะ เซลล์ยูคาริโอตคือเซลล์ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสและมีออร์แกเนลต่างๆ เช่น นิวเคลียส ร่างแหเอนโดพลาสมิก และคลอโรพลาสต์ในเซลล์พืช พบในสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์อย่างพืชและสัตว์ และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบางชนิดเช่น ยูกลีนาค่ะ โครงสร้างพื้นฐานของเซลล์นะคะ เซลล์ส่วนใหญ่จะมีโครงสร้างพื้นฐาน 3 ส่วนหลักได้แก่ 1 ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ได้แก่เยื่อหุ้มเซลล์และผนังเซลล์ มีเฉพาะในเซลล์พืชค่ะ 2. ไซโทพลาซึม ส่วนของเหลวภายในเซลล์ซึ่งมีออร์แกเนลต่างๆลอยอยู่เช่น ไรโบโซมและคลอโรพลาสต์ค่ะ 3. นิวเคลียส ส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมกระบวนการต่างๆของเซลล์ และเป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรมหรือที่เราเรียกว่า DNA ค่ะ ความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์พืชมีรูปร่างเป็นเหลี่ยม มีผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์ และมีแวคคิวโอลขนาดใหญ่ เซลล์สัตว์มีรูปร่างกลมหรือรี ไม่มีผนังเซลล์หรือคลอโรพลาสต์ แต่จะมีเซนทริโอลและแวคคิวโอลขนาดเล็กค่ะ ลักษณะของเซลล์พืชนะคะ จะมีลักษณะเหลี่ยม โดยสีฟ้าเรียกว่าแวคคิวโอลและมีนิวเคลียสอยู่บริเวณด้านข้างเซลล์ มีคลอโรพลาสต์ภายในเซลล์ และมีเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ เซลล์สัตว์นะคะ จะมีเยื่อหุ้มเซลล์ลักษณะเป็นทรงกลมหรือรี มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางของเซลล์ค่ะ ข้อแตกความแตกต่างโครงสร้าง ลักษณะโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ จะมีข้อโดยที่เราจะดูทั่วไปเนี่ยเราก็จะมองออกนะคะว่าเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์จะมีลักษณะที่ต่างกัน และ ภายในเซลล์นะคะก็จะมีส่วนประกอบต่างที่ต่างกันค่ะ ความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์พืช 1 เซลล์พืชจะมีรูปร่างเป็นเหลี่ยม 2 มีผนังเซลล์อยู่ด้านนอก 3 มีคลอโรพลาสต์อยู่ภายในเซลล์ 4 ไม่มีเซนทริโอล 5 แวคิวโอลมีขนาดใหญ่และมองเห็นได้ชัดเจน 6 มีนิวเคลียสอยู่ด้านนอกด้านข้างของเซลล์ ส่วนเซลล์สัตว์นะคะ 1 เซลล์สัตว์มีรูปร่างกลมหรือรีไม่แน่นอน 2 ไม่มีผนังเซลล์แต่มีสารเคลือบเซลล์อยู่ด้านนอก 3 ไม่มีคลอโรพลาสต์ 4 มีเซนทริโอลใช้ในการแบ่งเซลล์ 5 แวคิวโอลมีขนาดเล็กมองเห็นได้ไม่ชัดเจน 6 มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางของเซลล์ค่ะ กระบวนการและการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นะคะ กระบวนการดำรงชีวิตของพืชประกอบด้วย การลำเลียงน้ำ อาหาร และแร่ธาตุ กระบวนการสังเคราะห์แสงและระบบสืบพันธุ์ในพืช การดำรงชีวิตของสัตว์ประกอบด้วย โครงสร้างและการทำงานของระบบหายใจ การย่อยอาหาร การขับถ่าย และการสืบพันธุ์ค่ะ กระบวนการดำรงชีวิตของพืชนะคะ กระบวนการดำรงชีวิตของพืชประกอบด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหาร การหายใจเพื่อใช้พลังงาน การลำเลียงน้ำและอาหารผ่านเนื้อเยื่อท่อลำเลียง และการสืบพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ นอกจากนี้พืชยังมีการเจริญเติบโตและตอบสนองต่อสิ่งเร้าเช่น แสง น้ำ และแรงโน้มถ่วงค่ะ กระบวนการหลักในการดำรงชีวิตของพืชนะคะ การสังเคราะห์ด้วยแสง พืชใช้คลอโรพลาสต์เปลี่ยนจากพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมี เพื่อผลิตอาหารในที่นี้ก็คือน้ำตาล จากคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ และปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาค่ะ การหายใจ พืชหายใจเพื่อเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงานที่จำเป็นต่อการดำเนินกิจกรรมของเซลล์ โดยใช้แก๊สออกซิเจน และปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา การลำเลียงระบบเนื้อเยื่อท่อลำเลียง ไซเลมและโฟลเอมทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากรากไปยังส่วนต่างๆ และลำเลียงอาหารหรือสารอินทรีย์จากใบไปยังส่วนอื่นๆของพืชค่ะ การสืบพันธุ์ พืชสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ โดยการออกดอก และการถ่ายละอองเรณูเพื่อสร้างผลและเมล็ด เพื่อที่จะนำไปเป็นต้นใหม่ต่อไปค่ะ กระบวนการอื่นๆที่สำคัญนะคะ การเจริญเติบโตเกิดจากการเพิ่มจำนวนเซลล์หรือเรียกว่าการแบ่งเซลล์ และการขยายขนาดของเซลล์ ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเซลล์ เพื่อให้ทำหน้าที่เฉพาะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้า พืชสามารถเคลื่อนไหวและตอบสนองต่อสิ่งเร้า ต่อปัจจัยต่างๆ เช่น 1. ตอบสนองต่อแสง รากและลำต้นจะมีการเจริญเติบโตเข้าหาแสงหรือหนีแสงค่ะ 2. การตอบสนองต่อน้ำ รากจะมีการเจริญเติบโตเข้าหาแหล่งน้ำ 3. การตอบสนองต่อสิ่งโน้มถ่วง รากจะเจริญเติบโตลงดินและลำต้นจะเจริญเติบโตขึ้นสู่ท้องฟ้าค่ะ 4. การตอบสนองต่อการสัมผัส การเปลี่ยนแปลงของแรงดัน แต่ ภายในเซลล์ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวจากการสัมผัสค่ะ นี่คือ กระบวนการ ลำเลียงน้ำออกซิเจนของเซลล์นะคะ เพื่อการดำรงชีพค่ะ ในพืชนะคะ กระบวนการดำรงชีวิตของสัตว์ค่ะ การหายใจ สัตว์บกหายใจโดยใช้อากาศ ส่วนสัตว์น้ำจะได้รับออกซิเจนจากน้ำค่ะ การย่อยอาหาร สัตว์จะกินอาหารเพื่อสร้างพลังงานและสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ การขับถ่าย ระบบขับถ่ายจะทำหน้าที่ กำจัดของเสียออกจากร่างกาย ระบบสืบพันธุ์ สัตว์สืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ 1. อาหาร เป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่ทำให้สัตว์เคลื่อนที่และทำกิจกรรมต่างๆได้ อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และสร้างภูมิคุ้มกันโรคค่ะ น้ำ สัตว์ทุกชนิดต้องการน้ำ ในการดำรงชีวิต ด้วยสัตว์บกจะดื่มน้ำ และสัตว์น้ำจะได้รับออกซิเจนที่ละลายในน้ำค่ะ อากาศ สัตว์บกจะหายใจจะโดยตรงจากอากาศ ส่วนสัตว์น้ำจะได้รับออกซิเจนที่ละลายในน้ำค่ะ วัฏจักรชีวิตและการสืบพันธุ์ วัฏจักรชีวิต สัตว์ทุกชนิดจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในช่วงชีวิต ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตัวเต็มวัย ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากน้อยมากน้อยแตกต่างกันในแต่ละชนิดค่ะ การสืบพันธุ์ สัตว์สืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ตัวอย่างของวัฏจักรชีวิตนะคะ วัฏจักรชีวิตแบบสมบูรณ์ สัตว์จะมีอยู่4ระยะ คือระยะที่1คือระยะไข่ ระยะที่2คือตัวอ่อน ระยะที่3คือดักแด้ และระยะที่4คือตัวเต็มวัยค่ะ อย่างเช่นในรูปตัวอย่างนะคะ คือภาพวงจรชีวิตของผีเสื้อค่ะ ด้วยผีเสื้อจะมาวางไข่บริเวณใบไม้ และใช้เวลาระยะหนึ่งไม่ถึงประมาณ7วัน ไข่จะแตกตัวอ่อนกลายเป็น แตกตัวกลายเป็นตัวอ่อนก็คือเป็นหนอนนะคะ ใน การเป็นหนอน หนอนก็จะใช้ชีวิตในการหาอาหารก็คือเป็นใบไม้นะคะ พอถึงระยะช่วงวัยหนึ่ง จากหนอนก็จะสร้างเยื่อมาห่อหุ้มตัวเองเพื่อกลายเป็นดักแด้นะคะ ในดักแด้ก็จะเหมือนการจำศีลของผีเสื้อค่ะ จะใช้ชีวิตอยู่ในดักแด้ประมาณช่วงหนึ่ง ถึงจะแตกตัวเป็นตัวเต็มวัยก็คือเป็นผีเสื้อที่มีปีก บินทั่วไปเหมือนที่เราเห็นนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิต วัฏจักรชีวิตแบบไม่สมบูรณ์นะคะ สัตว์จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ 3 ระยะค่ะ คือระยะไข่ ตัวอ่อน และข้ามไปที่ตัวเต็มวัย เช่นกบนะคะ กบตัวผู้และตัวเมียเมื่อผสมพันธุ์กันแล้ว ก็จะออกไข่ออกมานะคะ พอไข่ออกมาได้สักระยะหนึ่ง ไข่ที่โตเต็มที่ ก็จะกลายเป็นลูกออส ลูกออสพอเจริญเติบโตได้ระยะหนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากที่มีหางยาวๆนะคะ ก็จะเริ่มมีขาออกมา แล้วก็หางก็จะสั้นลงสั้นลงนะคะ สุดท้ายมาก็จะกลายพอได้รับอาหารที่สมบูรณ์ พอโตเต็มวัยแล้วเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นกบ แล้วจากนั้นพอถึงวัยเต็ม ตัวเต็มวัยของกบแล้วก็จะกลับมาผสมพันธุ์เพื่อวางไข่เป็นวงจรชีวิตของกบนะคะ ก็จะ ใช้ชีวิตอยู่เป็นวงจร โดยที่ไม่สมบูรณ์โดยที่จะไม่มีดักแด้เหมือนผีเสื้อนะคะ อย่างผีเสื้อจะมีอยู่4ระยะ แต่กบจะมีอยู่3ระยะค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในบทที่ 2 เรื่องเซลล์และการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ